เชียร์อึมแซดหรือบังวะ
จะไปออกเดทไฟแก๊ป
เชียเอ้ยมีเหรอ
มี
เซตป่าเก่งผมเล่นเซตไม่เป็นเลยดิอุ้ยตีใกล้หมดเลยวะฝั่งนักดาบ
ไม่เล่นหรอไอ้เหี้ย
เมลเวกีลาปิดดีออกไม่ได้สัตว์
NaKaMa.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop
เดทไฟแก๊ป
ของดีอ่ะ
ว้าเอทอก อะไรอะ
น่าจะต้อง contest red อย่าไปรอมันเปิด ไอ้เหี้ยหนีกู ไอ้อยู่นี้มีใครมาไล่ตีเลย
เอ้า
ไอ้นี่อะไรอะอะไรอะ
อ้าว มีคนมามีคนอยู่หนีพี่
<laughs> เมื่อกี้อะไรอะไอ้เยเลนกา
ไม่ทำไม่อยาก ไม่อยากหนี
What the fuck
เลยผมกะว่าแบบกะว่าสวนเนี่ยป้อม วางแบบมีแมว
ผมไม่สนใจการเดียนแล้วอะ
เฮ้ยข้างหลัง
เอทอกลงไป
ต้องตีโซน โอเค
ไม่ถอกไปหกไอ้สัตว์
โอ้โหมาหมดเลย โอ้โห อุ้ย
เออสวย
เออดูดิ
อยู่ไม่ตีบูบับเลยใช่ไหม
เฮ้ย โอเค
ดันมาดิดันมาดิดันมาดิ
ตี ดันที่อะไรมันต้องตีปูไอ้ควาย
ตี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 
ดันมาดันมาดันมา
โมหิ
เตะได้เด้อไม่คุ้มไอ้เหี้ย แค่นี้ก็คุ้มแล้วมั้งตีให้มันตายอีกรอบอะมันน่าจะทำอะไรเราไม่ได้
เอา ใช่ใช่ใช่ตายพี่
ตี เตะนะคุ้มแล้วเรานำไกลสัตว์
อุ้ยเหมือนแมวสมาหรือเปล่าเรื่อง
ยังไงก็เหลือแค่โซนอย่างเดียว เว้นช่วยเพื่อนโซนดิเหี้ยทำอะไร
โซนเลยดูเลือดดิ
ห่วย ก็โซนไงยืนโยน skill ใส่ไง
โยนก็แย่ละเลนก้ามันเปิดสี่อยู่เมื่อกี้
เอาลงไป
เฮ้ย อ้าว
มันตีไปละสองตัวเลย
อุ้ยแม่งวางนม
แพ้อีกแล้วอุ้ย
โอ้โห
ฟาร์มเป็นกล้ามันออกไอเชียมากันแรก เฮ้ยวอร์ดมาดีไม่มีวอร์ด
เฮ้ย
นี่ได้เลดบัฟ เคนระแค่เล่นมันเล่นเรือเทาเอ้ยแค่เล่นไม่เล่นเรือเทาวะพี่ออบพี่ออบ
มันเนิร์ฟมาแล้วนี่
ถอยมาถอยมา
มันแค่คูลดาวน์นานเฉยๆอะสุดท้ายมันก็แรงอยู่ดี
ไปหมดแล้ว
อืม
เหี้ยแตกแตก โอ้โหคอมโบ
โอ้โห โอ้โหคอมโบพี่น้อง
ไอ้ถอกแม่งตันสอง ไอ้แม่งยกสองไอโออาร์อยู่นี้อาร์ต่อไอ้สัสแตกหมดเลย ใครมานั่งรถไว้ไอ้เหี้ย เหี้ยวางสกิลแต่ใครไม่รู้ไอ้สัส
ไม่แต่มันโดนอ่ะมันไปโดนเองอ่ะเมื่อกี้
ไม่สวย
โยนนี้มันตลกกับพี่มันหลบได้มันไม่โดนอยู่แล้วแต่โยนนี้แฟดไปโดนอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ พี่ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้มันยืนนิ่งๆอยู่ตรงนี้น่ะ
มีโซนเวก้า
เฮ้ย
เนี่ยโซนโซนเมกา ตายตาย
อ้าวไอสัตว์มาดูเวก้าก็โดนเลนก้าตีอาตาย ผมเว้นผมเพื่อนตีเวก้าอยู่เฮ้ย
โอ้ย โอเค
เหี้ยเวก้ามันพวกเราอะ
เอ้ยยาย
เวก้าแม่งวางกงโดนเลนก้าเอ๊ะ โดนเวก้ากระโดดเอ๊ะชื่อเหี้ย ตอนโดดเข้ามา
ทำไมมันตึงขานานจังวะเลนก้า
เออใช่หน้าอีเมงกาต้องหางานบ้าง
มีแต่เหลียวให้ซื้ออยู่ไหมมีครับมี
ไปเอาป้อมล่างก็ได้นะป้อมล่างมันจะแตกต่อ
เลสก็ไม่อยู่ อยู่เลสป่ามันอยู่เลสป่ามันอยู่เลส
นี่เขาป้อมโอ้โหไม่เทียม
เรียกใคร
เฮ้ยไม่เอาไม่โดนอย่างนี้โอเค
ไปกูได้เลสเว้ย
ไปแล้วแค่รีบแล้ว
ไอ้ยาโอขึ้นไป
วัดสมัยน้อง เวลารอเราได้เลสละ
พูดอะไร เคลียร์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 
ไม่เป็นมีวอร์ดไหมครับวอร์ดลิฟต์ไว้หน่อยดิ
ตายละ
พี่ไม่มีวอร์ดพี่กำลังสแกน
เอามาอย่าเอามา อุ้ย
ลงมาแล้วมันลงมาหมดแล้วมันลงมาหมดแล้ว
มามันล้างเลย ฮะ
เนี่ยเฮียโดนล็อกขาโคตรนานเลย
โคตรนาน นี่โคตรนานเลยมึง
มันโดนนานขนาดนั้นวะ 1.5 วิอ่ะ
มาได้
เนี่ยอันนั้นนานกันนานเกิน
บอกมันเขาเรียกอะไร โยนแล้วก็แบบแล้วก็ข้าวที
ได้ลิบเว้ยเฮ้ยเฮียอะไรเอามาชนกูดิเอา
โอ๊ย ออกมาพี่เอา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 
ไอสัตว์กูใส่ยืนให้ชนไอ้เฮีย
เอา <chuckles> มันกระโชนโอไม่ได้เลย
เคสลีนเนี่ยนะ
<chuckles> ใช่พี่
ไอสัตว์กูจะรั่ว เหี้ยตัวอะไรไม่เป็นตัวเป็นเคสลีน ลุกไปเลยครับ
ที่นี่ออกกันเวทเลยพี่คิดดูดิ
ใคร
งานทอก
เทคบิงเกอร์
อาถอกไง
ต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว
บอกแล้วคือ
ถ้ามึงบอกนาชอมันนาชอตรงไหน
บอกอาถอก
ไหนวะนาชอ
ฆ่ามันดิ
ก็อาถอกบอกทิกลิงเกอร์ใครออกนาชอวะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ
นายาชอ
เฟลเพอร์
พี่นะ
นี่ตายห่าไปละ
ในเอเราสู้ได้ตรงนี้โอ้ย
ถ้าเขาฆ่าไอ้หมอเนี่ยพี่ ไอ้พี่หรอกพี่กินยามาพี่ไอ้หมอเนี่ย
หลบก่อนแม่กูหลบก่อนเดี๋ยวมันคอมโบใส่
เออเนี่ยพี่
ไปเลย
โอ้โห
ตัวกูอยู่ไหนวะ
อุ้ยไอ้หก
เอ้า
คนเดียวความคนเดียวพี่มัน
วิโปร น่ารัก
ที่นี่โคตรแรงอะพี่เป็นไฟแก็บ พี่เคสลินโดนแค่ อาคิวตาย
เพียมันเหรอ
โยโย
โปรดันเลนอะไรให้เราเนี่ย
เนี่ยตกใจจริง
เบเวตเก่งจริงว่ะคนดูบอกนี้เล่นง่ายจัง
อยู่ล่างหมดเลยอะตรงเนี้ย
ทำไมผมกด E แล้วมัน cancel เลยวะไอสัตว์มันคืออะไรวะเบเวตอะ เสี่ยวนี่เป็นอะไร เฮ้ยคนเว้นดู E พี่ อ๋อผมไปกด skill อื่นแทน น่าจะคลิกไปโดน
เฮ้ยเชี่ย
เอ๊ะเรากำลังชนะเกมแรก พวกนักดาบทั้งหลาย หายไป
หลบ หลบ
ยายดู เอา ยังไม่ได้เปิดเลยใครตีไว้
ไอวานเว้น
โอ้โห
ไอ้เชี่ยวานมืออีกแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ เห็นก็เป็นตัวข้างๆ ตัวนั้นตีแรงกว่าอีก
ไอวานตีคนเดียวเลยเมื่อกี้
ไอ้วาน
เคไปเวทโกงงั้นเราไม่เล่นนะครับไม่หนุกไม่เล่นตัวอื่น เวลาหิวชัยชนะก็กลับไปเล่นเบเวทเกมไวขึ้นใช่บังคับ20นาทีครับไม่ทรมานเหมือน SR ยังไง20นาทีก็จบเพราะว่า20นาทีจะเอาป้อมมาตีกันไวกว่า ARAM เลยกูพูดแค่นั้นแหละ ARAM บางทีกูยังเล่น30นาทีเลยไอ้เหี้ยโคตรเสียเวลาเลย ARAM อันนี้คือโหมดพิเศษนอกจาก URF ผมไม่นับ URF นะนอกจาก URF ที่ผมมองว่าสนุกที่สุดมันเร็วมากเว้ยแบบจบไวอ่ะแบบแพ้ก็20นาทีเต็มที่แค่20นาทีไม่มีทางเกิน20นาทีเล่นกันเยอะสนุกบอกเลยอยากให้มันมีถาวรด้วยซ้ำไอ้เพนตีนักดาบอีกแล้ว
แต่ผมว่านะอะไรออดมันควรเนาะแบบว่า โหมดมาเวียนในแต่ละปีเยอะกว่าเนี้ย
ปีนี้มันมัวแต่ไปทำ 2v2 เว้ยมันเลยไม่ยอมเอาโหวตมาเวียนไอ้เช่นี่หนุกกว่า 2v2 ด้วย
แบบ Nexus Blitz Nexus Blitz ไงที่แม่งหายไปแบบ2 ปีอะไรเงี้ย
2v2 ไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะก็สนุกแต่ว่าอันนี้สนุกกว่า
อย่างไอโหมดอันนั้นน่ะที่มันแบบว่าเป็นโหมดพิเศษอีกอันหนึ่งจำไม่ได้แล้วที่มันเล่นอะไรวะพี่ที่แบบมันเป็น map ที่แบบเป็นเหมือนตะลุยด่านอ่ะ
พูดอีกแล้วคนเล่นน้อย
โอดิซี่เหรอ
ก็อยากเล่นน่ะ
เขาไม่ทำ ก็เขาไม่ทำแล้วก็คนมาเล่นน้อย
ก็กูจะเล่นน่ะ
ก็ไปเล่นเกมอื่นนะกันไอ้เหี้ย
ผมเล่นเกมอื่นอยู่
เหมือนมึงทำกับข้าวอ่ะแล้วกับข้าวที่นี่คนเล่นน้อยอ่ะทำทำไมอ่ะไอ้คนกินน้อยอ่ะคนเล่น
เกียหวาน
ไอ้คณิตมาเริ่มบูดิเรา แหวกบูแล้วก็เข้าปืนใหญ่ปืนใหญ่อยู่ไหนวะลองอีกแบบหนึ่งไม่รู้อะไร work สุดกินข้าวคนเล่นน้อยอีเวนต์ Odyssey ใช่พวกนั้น Odyssey อ่ะ
โอดิซี่สตาร์การเดียนอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
เหตุผลเดียวก็นะผมพูดแค่ว่าเหตุผลเดียวคือคนเล่นน้อยน้อยกว่าโหมดพิเศษพวกเนี้ยที่เขาทำมาแบบเห็นอย่างได้ชัดอ่ะเขาก็มีเหตุผลที่จะทำ
ไอสัตว์เฮ้ยพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยบอวิกไม่ฟาร์มพี่ไอ้ฮัลโหล
ไม่มันเริ่มบูเปล่า แล้วทำไมมันเริ่มเหมือนกู ไอ้คันนี้ไม่ต้องสมัยนะยังมันสมัยแล้วนะมันจะไปสมัยบน แล้วไปเริ่มนู้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยจบ ทำไมคนถึงเล่นน้อยก็คนมันเล่นน้อยทำไมคืออะไรอ่ะ กูต้องตอบว่าอะไรวะเหมือนมึงทำผัดกะเพราไม่อร่อยอ่ะทำไมคนถึงไม่กิน ก็ไม่อร่อยแล้วอันนี้
ก็มันไม่อร่อยไง
ก็อันนี้ทำไมถึงเล่นน้อยก็
ก็มันสนุกไง
มันน่าถ้าถามผมมันน่าเบื่อไว คือมันว้าวแรกว้าวแรกแบบว้าวไหมว้าวเว้ยแต่ว่าเล่นไปสักพักก็มันก็จบแล้วอะ เพราะมันคือ PVE อะ PVE สุดท้ายพอมึงตันมันก็ไม่สนุกแล้วอะ แล้วทำไมมันเวล5วะไอ้เหี้ยไบอา
มันฟาร์มคนเดียวป่ะพี่เมื่อกี้ว่า
ฟาร์มคนเดียวมันแยกกันฟาร์ม
มันวิ่งข้างล่างเลยนะ
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ เซตอยู่บนนะ เฮ้ย ที่อะไรอยู่นี่หมดเลย ไปเรามีสมัยเรามีสมัย โว้ยไม่ได้สัส นี่ไงสัตว์ ไอ้เฮียแม่งเลดอันเดียวมาทั้งทีม ไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยโดนไบอาตัน
ที่เลดอันเดียวแม่งมากันทั้งทีมใช่มันมี mission ให้ทำพอหมดก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วมันคือ PVE อ่ะ PVE มันน่าเบื่อไวเว้ย PVP สุดท้ายคุณก็เอาฝีมือยัดเข้าหากันถูกไหม PVE ก็คือ PVE อะครับ การต่อสู้กับบอทการต่อสู้อะไรพวกนั้นพอคุณรู้วิธีสู้สุดท้ายคุณก็จะไม่เล่นมันแล้วเพราะคุณรู้วิธีทุกอย่างแล้ว คนมันก็เลยเล่นน้อยไง เชียสวยจัด อุ้ยอาไม่ทันยี่อาทันผมรอด เฮียแรนดอมพีเพิลคนนี้มันเอาเรื่องว่ะเฮียน่า ไม่เอาหมดนี้จะเก่งเหรอวะคนดู มันนัวนัว55บ่อยอะผมว่าไม่น่าค่อย ผมเราไปเติมไฟ เนี่ยตีกูทำไม เอามาดิ เอามาดิครับกูก็ได้โซลกา เพื่อเฮียอะไรไอ้สัตว์ เฮียเขาตีอะผมเป็นแบบ จริงจังจัดอะวอลวิกอะ
เอากลางเอากลางเร็วมีโปโลเฮ้ยเพื่อโปโลมึงลาคีปกูหมดเลย
<laughs> นี่อาบเลย ปโลมันไม่มงว่ะเว้น
โอ้
หมดนี้นอนดีอยากกลับบ้านเล่นสนุกสนุก นี่เฮียนั่งเอาละ ใบอาตีคนเดียวด้วย นี่อะไรอะ แฟดทำแฟดแต่ใครอะ
เฮ้ยเชี่ยเฟซ
เอาไม่เหมือนใครด้านล่างเลยหรือ
ปักบอร์ดให้หน่อยดิตรงเนี้ยอะไรก็ได้อะ
กูดาวกันดีกว่า
มีคนปักแล้วผมไม่เห็นนะแบบใครไม่เดินมา
ดูแมปดีควาย
โดยเฉพาะไอ้หวานที่หวานไม่ชอบปักมันมืดดูยังไงอะ
เอ้า มันไม่มี
เฮียแม่งก็พูดตลกนะบอกให้ดู
ที่จริงมันไม่มี
map ไอ้เฮีย map มืดไม่มีบอร์ดให้กูดูไง
ครูดาวอยู่จับ ใบอาดัตเบด โหมดนี้อะนะ คิงอาร์เรียว วิเอิร์ฟว่ายา เยเวเลนเซตเด้อ เอาละเอาละเอาละ
เหมือนเมื่อกี้เลยดิเมื่อกี้ก็ ช่วยแล้วก็เออ
ปูนปูน อย่าวงอย่างแคบ โอ้เดชมัช เฮ้ยอย่าทีกูดิ เว้ย
กูไม่ตายด้วยไอ้สัตว์
เออ ไปด้วยใครขับอ่ะอันนี้ใครขับอ่ะใค
ใช่ครับผมไม่รู้
รวะ
ไม่ใช่ผมอ่ะ
อะไรดอมพีเพิลอยู่ทางนั้นอ่ะ ไปเลย หมุนหมุนไปแล้ว หมุน เอาอีเวนต์ไปไหนมาแล้ว ที่อยู่นี้ทำอะไร
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
เสียงคีย์บอร์ด ไม่ผมกดทุก skill รัวๆแล้วก็กอดินรัวๆแล้วก็ปั๊บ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 ไอ้เขียหน้าเก่งว่ะคนดูหมดนี้มันคือแม่งเยอะมีที่ให้เล่นเปิดเลยตีเลยไอ้เหี้ย ทีมันตายอยู่รอแลนด์กูขับรถไปใครขับวะไม่ใช่กูปะเนี่ยไม่ใช่หรอใครแย่งกูขับเนี่ยวู้ ไอ้คันนี้มันแย่งผมขับคนดูผมอยากขับรถ มาแล้วจับ jungle มาแล้ว2ตัวบุ้ม สมัยไม่ทันไอ้สัตว์ติดซีซีอยู่ ผมก็มาตายให้ละ แต่ผมไม่ได้เลย เอ้ยได้ตัวนึง อยู่บนมาเลยอยู่บนมาเลยวานดันดิวานดันดิ
ได้อยู่ครับ
แม่งทำทีมแม่งเป็นเหี้ยอะไรกับ jungle กันกูไม่เข้าใจเหมือนกัน red อันเดียว contest 5คนนะกูไม่รู้เหมือนกันว่าทีมมันต้องการอะไรไอ้เหี้ย นึกว่าตีบาลอนมั้งไอ้สัตว์
เอามาเหรอ
ติ๊งตอง
โหเราทีมเราตายกันอยู่สามคนที่
แล้วเป็นเหี้ยอะไรไปตายกัน รุมรุมไม่ใช่ตลกว่ะรุมรุม ไม่รอเพื่อนเพื่อน นี่ไม่ตีกูแกแต่ไปตีกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยนะ มีตัว เรียกว่าทำอะไรวะ ไม่ไงสัตว์ รุมรุม รุมรุมมันจะเป็นเสียงไอ้นี่นะเหมือนแบบ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็
ต้องกดยอม
เงี้ยเงี้ย เป็นรุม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 ภาษาบ้านเราดิ
อืม
ไม่ได้ภาษาบ้านเรามันคือเงี้ย
อืม
ในภาษาอังกฤษมันวุ้มวุ้มแบบเสียงเครื่องรถอะวุ้มวุ้มเสียงเป็นยังไงครับ เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยชนะ3อีเวนต์ก็พลิกยากแล้วฝั่งโน้นอะมันต้องชนะเฮ้ยผมมองว่าปูแม่ง bad event มากเลยว่ะถ้าอีกฝ่ายตามอะ ไอ้ที่แม่งโผล่ตรงกลางสุดท้ายมึงก็ดันบ้านไม่ออกแค่ดันบ้านก็ดันไม่ออกแล้ว
何度でも何度でも呆れるほど。